Daddy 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 เก้าอี้ Daddy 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 ทำ Daddy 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 Daddy
ทุยพอฮะ
โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้คุณมาชมสุการกันแล้วและตอนนี้ผมมาแล้วคุณชนะแล้วตอนนี้ก็
คุณลงทุนไปนั่งเก้าอี้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมนั่งอย่างนี้แหละครับคงไม่หักหรอกมั้ง
ไหนดูสภาพเก้าอี้คุณ
<laughs> ประมาณนี้แหละครับขามัน
โอ้ อิสดุน
จริง โอเคครับตอนนี้ก็จะมาสัมภาษณ์กันเรื่องการออกค่าพวกกินเลี้ยงกันนะครับ
ก่อนปิดเทอมฮะ
ครับ วันนี้ก็มีบรรยากาศเพลงมาด้วยนะครับ
ให้เธอ
แล้วคุณมีอะไรไหมครับเห็นคุณ บอกว่าว่า
อ๋อเกิดการตกเตียงขึ้นมา
ตกเตียงครับ
เพราะเตียงตัวดีครับพูดผิด
คุณจะบอกว่าอะไรครับ
แล้วถ้าผมบอกคุณต้องจบคลิปเลยนะมันคลิปมันสั้นไปอ่ะ
อืม
คุณจะออกกี่บาทครับงานไอ้ค่าโอนเสร็จปะค่างานเนี่ย
ผมก็ ผมว่านะ ผมอะกะว่าจะซื้อชุดเก้า ไก่ เค เอฟ ซี ชุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วคุณจะมีอะไรพูดอีกไหมครับเห็นคุณ
ผมผมขอพูดว่า สั่งทาร์ตไข่มาเยอะๆนะ
ครับครับครับแล้วคุณนะครับ
ครับชุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคุณช่วยออกเงินด้วย
ฮะ
แล้วคุณมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณอยู่
แต่นั้นคุณต้องจบคลิปเลยนะครับหลังผมพูดเสร็จ
ครับ
อ่ะรวมรวมกำลังใจนะหนึ่งสองสาม
กูชอบน้ำหอมมาก